ผู้เล่นเกมสนุกสนาน พร้อมรับเกมใหม่ๆกันเถอะ และเดือนนี้ PlayStation Plus มีข่าวดีมาแจกให้เหล่าเพื่อนๆผู้หลงรักเกมด้วยการประกาศเกมฟรีประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า แล้ว แต่คราวนี้มีเกมใหม่ๆที่น่าสนใจมากๆมาให้เล่นกันอย่างไร Stray PS สี่ PS ห้า เกมที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นแมวจริงๆ คุณจะเป็นแมวตัวน้อยที่ต้องผจญภัยในโลกสีนีออนของเมืองไซเบอร์พังที่กำลังล่มสลายอย่างช้าๆผ่านทางการปีนป่ายการต่อสู้กับศัตรูต่างๆ และแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เจ้าแมวจะต้องเจอมีระบบเล่นลอบเร้นเหมือนเจ้าแมวขโมยจริงๆ ที่จะทำให้คุณตื่นเต้นและต้องใช้สมองคิดแผนอย่างลึก Totally Accurate Battle Simulator PS สี่ PS ห้า ต้องการเป็นผู้บังคับบัญชาการในสงครามหรือไม่ ในเกมนี้คุณจะได้วางแผนกลยุทธ์และคำสั่งการรบของทหารหลากหลายสไตล์มากกว่า หนึ่งร้อย คลาส ต่อสู้ด้วยฟิสิกส์ที่ฮาและเย็นๆ พร้อมอาวุธต่างๆ ที่แปลกใหม่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าของสงครามจริงๆ EA Sports WRC 24 PS ห้า สำหรับคนที่รักการขับรถแรลลี่คุณจะได้สัมผัสความตื่นเต้นในเกมจำลองการขับรถแข่งที่สมจริงกับสถานที่ใหม่ๆ อุปสรรคที่หนาวเหน็บและถนนที่ลื่นด้วยหิมะมาพร้อมกับรถแข่งจากยี่ห้อต่างๆ ที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในสนามแข่งจริงๆ และนี่คือเกมฟรีประจำเดือนพฤศจิกายนที่ PlayStation Plus ให้มาแจกให้เพื่อนๆผู้เล่นพร้อมกับบริการเสริมต่างๆ อาทิ Cloud Saving การเข้าเล่นเกมออนไลน์ โปรโมชั่นลดราคาเกมและคลังเกมคุณภาพสูงจาก หนึ่ง เอส ที และ สาม Road Party ที่จะทำให้คุณสามารถเล่นเกมเก่าและใหม่ได้อย่างอิ่มเอมอย่างไรก็ตาม มีบางคนคิดว่าเกมฟรีเดือนนี้อาจจะไม่พอใจผู้เล่นเพราะสไตล์เกมที่แตกต่างกันมากเราอยากทราบความคิดเห็นของคุณว่าเกมเหล่านี้เป็นการเลือกที่ดีหรือไม่ คุณคิดว่า PlayStation Plus ควรจะเลือกเกมให้อย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของ คุณในส่วนแสดงความคิดเห็นนะครับ